สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 26 ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เดินทางเข้าสู่การแข่งขันในวันที่ 5 แล้วใหม่บีภาพบรรยากาศการแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิสแล้วก็กีฬาเทควันโดมาฝากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่านักกีฬาไทยของเราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนไปติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่การแข่งขันยิงธนูที่เกอโรล่าบุงกาลาโนภายในสนามเสนายันค่ะที่กำลังชมเป็นการแข่งขันประเภทคันธนูโค้งกลับไทยส่งคมกฤษดวงสุวรรณและวิทยาคำก้องลงแข่งขันผลปรากฏว่านักยิงธนูของไทยที่ทำผลงานได้ดีที่สุดคือวิทยาคำก้องทำคะแนนรวมติดอันดับ 3 คว้าเหรียญทองแดงมาคล้องคอได้สำเร็จ การแข่งขันเทควันโดที่สนามป๊อปกิ้งสปอร์ตฮอลชิบูเบอร์ไทยมีรุ้น 2 เหรียญทองโดยในการแข่งขันรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 63 กิโลกรัมชายไทยส่งเป็นเอกการเกตลงสนามพบกับสอนชัยมังเกลือจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งเป็นเอกก็ทำผลงานไม่เข้าเป้าพลาดท่าแพ้นักเทควันโดจากลาวทำผลงานได้ดีที่สุดที่เหรียญทองแดงเท่านั้น
ก็เสียใจครับก็ทำอย่างที่ตั้งเป้าไว้ไม่ได้ครับก็อยากได้เหรียญทองครับ ก็ ถ้าถามว่าเสียเปรียบไหมก็มีส่วนเป็นองค์ประกอบหนึ่งครับผมแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดครับผมก็อันนี้ขึ้นมาฉุกเฉินแทนพี่นาชาที่ต้อง qualify โอลิมปิกครับก็ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นรุ่น fly ครับมากกว่าเพราะน้ำหนักจะอยู่ในรุ่นนั้นมากกว่าครับ
ส่วนอีกคู่เป็นการแข่งขันในรุ่นไม่เกิน 58 กิโลกรัมชาย เจรณัฐนาควิโรจน์ฝ่ายน้ำเงินพบกับจอห์นพอลริซาโดจากฟิลิปปินส์โดยเกมคู่นี้เป็นจอห์นพอลที่ออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่าเฉือนชนะเจรณัฐไปได้แบบฉิวเฉียด 2-1 คะแนนส่งผลให้เจรณัฐทำผลงานได้ดีที่สุดแค่เพียงเหรียญเงินเท่านั้น
ก็คงตั้งใจซ้อมต่อแล้วก็รอแข่งแมตช์ต่อไปครับ การเล่นโดยรวมวันนี้ของเรานัดสุดท้ายเป็นไง วันนี้ทั้งวันเล่นไม่ค่อยดีเลย เพราะว่า มันขามันหนักๆยกไม่ค่อยขึ้น
มีอะไรฝากไปทางบ้านไหมคะ
ก็ขอโทษด้วยครับที่ทำไม่ได้
ปิดท้ายกันที่การแข่งขันเทเบิลเทนนิสที่ฮอลล์เอกอสุมันติโบโจโนโกโรคูนิอันที่กำลังชมเป็นการแข่งขันประเภทคู่หญิงรอบชิงชนะเลิศไทยส่งนันทนาคำวงและอนิสราเมืองสุขลงสนามฝั่งที่สวมเสื้อสีม่วงค่ะ พบกับเฟิงเทียนเวยมือสองของโลกที่จับคู่กับซันเบยเบยจากสิงคโปร์ ซึ่งสองคนนี้ค่ะนับเป็นตัวเต็งของการแข่งขันมีดีกรีตัวนักกีฬาชุดแชมป์โลก ซึ่งผลการแข่งขันค่อนข้างสูสีค่ะผลัดกันเก็บคนละเกมต้องตัดสินกันที่เกมที่ 5 ผลปรากฏว่า 2 มือตบลูกเซลลูลอยด์ของไทยค่ะก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งของคู่แข่งจากสิงคโปร์ได้พลาดท่าแพ้ไปแบบน่าเสียดาย 3-2 เกม 7-11 11-7 6-11 11-7 และ 9-11 ค่ะ โดยหลังจบการแข่งขันค่ะนันทนานะคะ ก็กล่าวเสียใจที่ไม่สามารถคว้าเหรียญทองได้ แต่ก็ดีใจที่สามารถคว้าเหรียญเงินมาได้ เพราะนับเป็นผลงานที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทำได้ค่ะ
พวกเราสองคนก็สู้เพื่อประเทศชาติเต็มที่แล้วค่ะ คือพยายามทำให้ดีที่สุด พยายามเก็บแต้มทุกเม็ด ทุกลูกค่ะ ถึงนำยังไงเราก็พยายามตามทุกลูก เราทำกันเต็มที่แล้วค่ะ คือก็พยายามสุดความสามารถแล้วค่ะ ได้เท่านี้ถือว่าเราสองคนก็ถือว่าประสบความสำเร็จในจิตใจของเราด้วยว่าเราสามารถที่จะแสดงฝีมือออกมา ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราคนไทยเขาเป็นคนจีนที่โอนสัญชาติมา เราก็ไม่ใช่ว่า จะด้อยกว่าเขานะ อย่างก็เต็มที่แล้วค่ะ
และนี่คือผลการแข่งขันที่นำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะ นักกีฬาไทยของเราก็ยังมีลงสนามกันอีกหลายรายการเลยทีเดียว ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมช่วยติดตามข่าวสาร และก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาไทยกันทุกคนด้วยค่ะ อานนท์เปลาการะโกถ่ายภาพ กฤษณาฐีติปริวัติทีมข่าวทีสปอร์ต รายงานจากกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย